สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้ยินว่าถ้าผมขายของออนไลน์ผมต้องไปจดอะไรที่สคบด้วยเหรอครับ
ข้อนี้ Tax Story ขอตอบให้เลยค่ะ หากว่าเราไปขายสินค้าบนแอป ไม่ว่าจะเป็นแอป Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop แพลตฟอร์มเหล่านี้ เขาจดตลาดตรงให้เราแล้ว เราไม่ต้องไปจดนะคะ เพราะว่ามองอย่างนี้ ลูกค้าผู้บริโภคอะค่ะ โอนเงินตรงไปให้กับแอปเลย ลูกค้าไม่ได้โอนเงินให้เรา แอปเนี่ยเป็นตัวกลางในการขายและรับเงิน เราเป็นร้านค้าร่วม ดังนั้นแอปจด Direct Market แล้ว เราที่เป็นร้านค้าร่วมไม่ต้องไปจดค่ะ แต่หากว่าเราเอาของมาขายผ่านช่องทางการขายของเราเอง เช่น เรามีเว็บไซต์ส่วนตัว หรือว่ามี Instagram Facebook แม้กระทั่งแบบไปไลฟ์ใน TikTok อะแต่ว่าไม่ได้ปักตะกร้า ให้ลูกค้า inbox มาแล้วแจ้งเลขที่บัญชีให้ลูกค้าโอนตรง เหล่านี้ถือว่าเราเป็นผู้ขายสินค้าออนไลน์นะ ให้กับผู้บริโภคโดยตรงแบบนี้ต้องจดสคบค่ะ
แล้วบุคคลขายกับบริษัทขายต้องจดทันทีเหมือนกันไหมครับ
ต่างกันนะคะ บุคคลหรือว่าร้านค้าที่เป็นบุคคล จะต้องจดต่อเมื่อรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายเกิน1.8 ล้านแต่ถ้าเป็นบริษัทไม่สนรายได้ค่ะ จดเลยทันทีที่เราขายออนไลน์
แล้วถ้าผมไม่จดจะเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ
ถ้าไม่จดมีโทษปรับนะคะ ถ้าหากว่ามีการโดนร้องเรียนแล้วสคบมาตรวจสอบ แล้วพบว่าเราไม่ได้จดทะเบียนตามที่กฎหมายกำหนด มีสิทธิ์โดนเรียกปรับสูงสุด 100,000 และวันละไม่เกิน 10,000 บาท ตลอดระยะเวลาที่ฝ่าฝืนค่ะ ขนลุกเลย
คุณแนะนำดีมากผมจ้างคุณได้ไหม
รับค่ะติดต่อได้เลยนะคะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลย Tax Story ยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย